เป็นตำรวจชั้นผู้น้อย
ค่ะนี่
ลองไปดูไหมว่าเป็นยังไงเนี่ย
แต่ได้ผมเรียนสายอยู่กับร้อยเวร
จะแจ้งความ
ชื่อว่าอะไรนะครับผม
นนทนันท์นวลงามครับ
นนทะ
นันนวลงาม
ครับผม
นะครับจะให้คุณแจ้งความผ่านทางไลน์หรือโทรศัพท์ของสภ.ชลบุรี
อืมครับ
เพื่อทำการลงบันทึกประจำวันนะครับ และจะมีการปิดเสียง ช่วงบันทึกเสียงห้ามมีเสียงแทรกซ้อนหรือเสียงของบุคคลที่สามนะครับ เพราะมันจะเป็นหลักฐานใช้ประกอบกับสำนวนคดีนะครับคุณอยู่กับใครครับตอนนี้
อ๋อผมอยู่คนเดียวครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ที่สภ.รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ๋อตอนนี้คุณมาที่สภ.แล้วนะครับ
ไม่ครับผมทำงานอยู่ที่นี่ครับ ผมตรวจสอบชื่อแล้วนะครับเนี่ยชื่อไม่ใช่ชื่อของตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับเนี่ย ไม่ทราบว่าไอ้คุณผู้หมวดนนทนันท์อะไรเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
อย่างเงียบสิ
ตรวจสอบได้ครับ
ครับอย่าเพิ่งเงียบไปสิครับผม
ครับไม่ได้เงียบครับ
เนี่ยผมอยู่งานสอบสวนสภ.รัตนบุรีเนี่ยครับ
ครับ
วันนี้ได้กี่รายแล้วครับเนี่ย
มานบ่
ไม่ได้เลย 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 อันนี้ตำรวจจริงหรือเปล่าครับ
น่าจะไม่จริงมั้งครับผม
search ดูครับชื่อทนงถวยคงควรคอย
ยืนยันตัวตนได้ไหมครับ
ธนงทวยคงควรคอยครับ
ผมเป็นคอยนะครับ
วางสายแล้ว
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
หนูแจ้งกลับแล้วแต่เขายังไม่ให้กลับค่ะ
ทำไมกลับไม่ได้ออกมาไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะเพราะตรงเป็นที่ของเขาเลย
เออแล้วไปได้ยังไงเราสมัครไปไม่ใช่เหรอมันไม่จะรับสมัครไม่ใช่เหรอ
รับสมัครเขาบอกว่าเป็นเว็บพนัน
เออ
เขาก็หนูมาหนูไม่รู้จริงๆหนูแจ้งเขาว่าหนูจะออกแต่เขาบอกว่ายังออกไม่ได้ต้องจ่ายค่าออกก่อนหนูไม่มีเงินหนูก็เลยบอกว่างั้นเงินเดือนออกหนูก็จ่ายกลับแล้วหนูก็กลับเลย
แล้วเราต้องไปทำถึงเมื่อไหร่เนี่ย อืม อืม เหรอมันต้องจ่ายให้เขาเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้หนูจะกลับ15,000ค่ะ
อ๋อแล้วเราไม่มีเลยเหรอ
หนูไม่มีเงินสักบาท คือที่นี่หนูมาหนูก็ไม่มีเงินสักบาทเลย
อ๋อแล้วไปได้ยังไงอ่ะ
คือตรงนี้เขามีรถมารับ แล้วเขาก็พามา นั่งรถมาตั้งแต่แรก
อืม อ๋อแล้วทำไงตอนนี้จะทำไงก็ต้องโทรไปอย่างนี้เรื่อยๆอ๋อแล้วคนลงเชื่อก็แล้วจะทำไงสมมติคนเชื่อแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะมีเชื่อแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ข่าวดังอะค่ะ
ที่โน่นได้ดูทีวีไทยไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ นี่ผมสรยุทธนะจำได้ป่ะเนี่ย
จำได้ค่ะ
เออนี่พูดจริงๆใช่ไหมว่าไม่แล้วเกิดก็ โทรแล้วก็จะแกล้งเบี่ยงไปเรื่อยแล้วก็จะวางสายไปเหมือนกับหลอกเหยื่อไม่สำเร็จอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งโทรกี่คนอ่ะ
วันก่อนหนูบ่ายเบี่ยงไป400กว่าคนนะคะ
ฮะ วันหนึ่งกี่คนนะ
400กว่าคนนะคะ
โอ้โห เหรอแล้วเขาว่ายังไงดูตอนนี้มันไม่ค่อยมีใครเชื่อแล้วใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะคือตรงนี้พวกหนูก็ประท้วงออกไม่มีใครอยากทำใช่ค่ะไม่อยู่แล้ว
แต่ว่าเงินเดือนมันจะไม่ได้ไม่เหรอถ้าเรา ทำไม่สำเร็จอะไม่ได้ตามเป้าอ่ะ หรือก็ยังได้เงินเดือน
ตรงนี้ได้เงินเดือนค่ะแต่ว่าจะไม่มีค่าคอมถ้าเราทำหลอกคนไม่ได้อะ
อ๋อ อ๋อ แล้วคุยกับพี่แบบนี้เขาแอบฟังไหมเนี่ย
คือตรงนี้หนูต้องลบสายออกค่ะลบเบอร์ออกแต่ไม่รู้ว่าเขาจะคือตรงนี้เขาฟังทุกวันอย่างที่หนูบอกค่ะคนอื่นเขาโทร100 200สายแต่หนู400สายเพราะว่าหนูตัดสายทิ้งบ้างหนูก็เบี่ยงบ่ายเบี่ยงบ้างอะค่ะ
อ๋อนี่พูดจริงๆนะเราไม่ไปหลอกอย่าทำเลยรู้เปล่าว่าเดี๋ยวนี้อาชีพอะไรต้องเยอะแยะรู้เปล่า
ค่ะให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้ค่ะเพราะว่าหนูไม่ขอชื่อไม่ขออะไรเลย ตรงนี้หนูบ่ายเบี่ยงตลอดว่าไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ถึงโดนทำโทษเขาก็ให้จดสคริปต์ให้ทำโอโทอย่างนี้อะค่ะคือตอนเนี้ยที่หนูมาตั้งพอหนูมานี่มันก็แทบจะไม่มีแล้วอะค่ะไม่มีคนโอนแล้วอะ
อืม เหรอ
มีก็เป็นพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือโอนแค่1,000-2,000 บาทอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่500ก็มีค่ะ
500ยังเอาเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วพวกเราส่วนใหญ่เนี่ย บางคนอยากจะทำมีไหมบางคนที่แบบอยากจะหลอกอ่ะ
ไม่ค่ะตอนนี้ก็คือบางคนก็เลือกที่จะหยุดงานเลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะแจ้งออกทั้งหมดที่มีตอนนี้คือแจ้งออกทั้งหมดแต่ก็คือต้องทยอยออกตามคิว
แต่เราจะโทรหาญาติพี่น้องก็ไม่ได้เลยเหรอ
มันไม่มีสัญญาณเลยค่ะคุยก็ไม่มีเลย
อยู่กันทั้งหมดกี่คนอ่ะ100 คนถึงไหม
ตอนแรกอยู่เกือบ100ค่ะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ30กว่าคนค่ะ
แล้วเวลาเราติดต่อกับแม่ให้แม่เป็นห่วงไหมเนี่ย
เป็นห่วงค่ะเขาก็บอกให้กลับหนูก็บอกว่าหนูได้ตังค์แล้วหนูกลับบ้านเลย
เอาละเอาละ
ตรงนี้หนูต้องวางสายเลยค่ะ เพราะมันนานมากเดี๋ยวเขาจะทำการตรวจสอบอะค่ะ
อ่า โอเคโอเคโอเคมีอะไรจะบอกไหมว่าเนี่ยความรู้สึกเราเนี่ย
ค่ะ
ฮะเนี่ยได้เจอผมแล้วเนี่ยจำได้ใช่ไหม
จำได้จะร้องไห้
ฮะ
จะร้องไห้ จะกลับบ้าน
อยากกลับบ้านอยากจะพูด
ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังอะค่ะ
เอาละเอาละ ไม่มีอะไรจะฝากนะโอเคอย่าไปหลอกใครนะพยายามตัดสายอย่างที่บอกกับพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม คุยกันมาสัก15 นาที
อืม
นี่เขาก็กลัวเขาบอกเขาต้องรีบไปลบ
อืม
ก็ที่มาที่ไปไม่ได้สามารถให้ฟังกันทั้งหมดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงประการใด แต่อย่างน้อยก็ได้ถาม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยผมถามละเอียดเลย
อืม
ซักไซไล่เลียงเจ้าของเป็นคนจีนเขาอยู่กันยังไง1 2 3 4 5มีคนไปจากจุดเริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเห็นประกาศยังไงเดินทางไปยังไง เหมือนสัมภาษณ์เลย
อืม
น่าเสียดายไม่มีเวลา
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม ยังมีใครไม่โดนกันไหม ใครยังไม่โดนบ้างแต่ถ้าฟังจากอย่างนี้เนี่ยเสมือนหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยมันหลอกยากมาก
ค่ะไม่มีใครเชื่อแล้ว
ๆอย่าโอนอย่าโอนนะสิหรือยังไง
ค่ะ
อัตตาหิ
อัตโนนาโถเป็นที่